สวัสดีครับ
อ่าครับผมก็เป็นไงบ้างครับน้องหนุ่ยเจอพี่ต่อช่องทางไหนครับ
ทางออนไลน์ครับ
ออนไลน์
ครับ
อ่าช่วยเล่าคร่าวๆหน่อยว่าตอนแรกที่เราซื้อรถเนี่ยเราเจออะไรบ้าง
ก็ที่ผมเจอน่ะ ผมปรับดาวโดนปรับดาวสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วผม
ครับ
เจอพี่ที่ทางออนไลน์ทาง Facebook
ครับ
แล้วก็ ทักมาถามแกว่าพี่ถ้าปรับดาวพี่เพิ่มพี่ทำให้ผมได้ไหมสิบห้าเปอร์เซ็นต์เขาบอกว่าทำได้
ไม่ต้องเพิ่มเงิน
ไม่ต้องเพิ่มเงิน คือของครบหมดแต่งจบ
ครับ อ่า
ก็ โอเคพี่ก็วางใจพี่ก็ทำทักหาพี่พี่ก็ปล่อยไม่ปล่อยเคสอ่ะที่ทำจบงานนะครับ
ครับไวไหมครับ
ไวครับ
เจอกันไวไหม
ไวครับแล้วก็
วันนี้ที่วันนี้เราครั้งแรกเราเพิ่งเจอหน้ากันนะ
ครับครั้งแรกครับ
อ่าไว้ใจไว้ใจพี่ยังไงว่าอยู่ดีๆโอนตังมาให้พี่เลยเนี่ย
ก็ ตอนแรกผมก็ว่าเอ๊ะเป็นเป็นเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าผมก็ว่า คงไม่ใช่แล้วมั้งคือมันมีข้อมูลหลักฐานอะไรบริษัทชัดเจนผมก็เลย